คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์
Alive by ดรจิตรา เพราะชีวิตยังต้องดำเนินต่อ การต่อยอดการเรียนรู้ในแต่ละย่างก้าวของชีวิตจึงเป็นสิ่งสำคัญ คุณผู้ฟังคิดว่าความรู้สึกดีค่ะ ความรู้สึกชื่นชมหรือการรู้สึกขอบคุณนั้นนะคะ เอาเป็นว่าภาษาอังกฤษค่ะ จะมีคำคำหนึ่งเรียกว่าคำว่า grateful ค่ะ กับคำว่ามีความสุขค่ะ ที่เรียกว่า happy ค่ะ grateful กับ happy คิดว่าเหมือนหรือต่างกันอย่างไรคะ หรือต้องมีสิ่งใดมาก่อนคะ ถึงมีอีกสิ่งหนึ่งค่ะ happy ก่อน แล้วเราถึงจะรู้สึก grateful ได้ หรือถ้าเรา grateful ได้ค่ะ จะทำให้เรารู้สึก happy ได้ค่ะ น่าสนใจนะคะ ได้มีโอกาสฟัง TED Talk ตอนหนึ่งค่ะ มีการพูดถึงเรื่องเรื่องนี้นะคะ ระหว่างคำสองคำค่ะ คือคำว่า grateful กับคำว่า happy ค่ะ เป็นสิ่งที่น่าคิดบอกว่าหลายๆคนนะคะ ที่คิดว่าถ้าเรามีความสุขแล้วค่ะ เราถึงจะรู้สึกดีได้นะคะ ต้องเรียกว่าประโยคข้อความนี้ค่ะ มีส่วนที่จริงบางส่วน และอาจจะไม่ได้ถูกต้องในบางส่วนนะคะ แน่นอนค่ะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความสุขค่ะ เรามักจะรู้สึกดี มันเป็นความรู้สึกดีที่มีเกิดขึ้นหลังจากที่เราได้รับสิ่งดี เรารู้สึกวันนี้อากาศดีจัง ตามที่เราคาดหวัง ตามที่เราต้องการ มันมีความสุขจังเลยอะนะคะ ได้ออกไปต่างจังหวัด ได้ท่องเที่ยว มีคนมาชมเรา และเรารู้สึกดีจังเลยนะคะ อันนี้เกิดจากการที่เราได้รับสิ่งดีๆที่เกิดขึ้น แน่นอนย่อมทำให้เรานั้นรู้สึกดีได้ จะเป็นลักษณะของการ feeling good นะคะ หรือ feel good จากเหตุการณ์ที่ทำให้เราเกิดความสุขค่ะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ถ้าพูดง่ายๆแล้วค่ะ คนที่มีความสุข เขาอาจจะเรียกว่าไม่ได้รู้สึกดีก็ได้นะ ในเชิงไหนคะ หลายๆคนที่ดูเหมือนกับว่าก็มีใครมารายล้อมนะคะ มีความสำเร็จในชีวิต แต่คนคนนั้นเขายังไม่ได้รู้สึกดีกับตัวเองนะคะ ไม่ได้รู้สึกดีกับสิ่งที่เขาได้รับค่ะ ไม่ได้รู้สึกดีกับสิ่งที่เขาเป็นอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วดูเหมือนว่าค่ะ สิ่งที่ปรากฏนะคะ ให้คนภายนอกได้รับรู้แล้วเห็นค่ะ มันกลับไม่โดนใจบุคคลนั้นค่ะ ทำให้เขายังไม่เกิดความรู้สึกดีค่ะ จึงไม่แปลกเลยนะคะ ที่เราจะเคยได้ยินคน เขาเรียกว่าคนรวยหลายคน คนประสบความสำเร็จ หรือคนที่มีพร้อมค่ะ ที่ใครๆต่างอิจฉา แต่เจ้าตัวอาจจะบอกว่า อืม ไม่ต้องมาอิจฉาฉันหรอก อืม อยู่ตรงเนี้ย ฉันก็ไม่ได้แบบมันมีความสุขที่แท้จริงนะ หรือเขาไม่ได้รู้สึกดี คือคำว่ามีความสุขในมุมของคนภายนอกที่มองกับตัวเขามองค่ะ มันเหมือนกับแตกต่างกัน ดังนั้นแล้วค่ะ ใน TED Talk นะคะ ที่ได้ฟังตอนนี้เนี่ย จะมีการพูดค่ะ บอกว่าจริงๆแล้วหลายๆคนค่ะ ที่เขาสามารถ grateful ได้ เขารู้สึกดีได้ คำว่า grateful นั่นหมายความว่าอะไร รู้สึกดีณสิ่งที่ตัวเองมี สิ่งที่ตัวเองเป็นค่ะ รู้สึกดีกับสภาพที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันณวันนี้ได้เนี่ย ตรงนั้นได้ค่ะ จะทำให้คนเรามีความสุข ตรงนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะคะ นั่นหมายความว่าถ้าเราจะมองว่าความสุขเนี่ยมันอาจจะมาหลังจากวิธีคิด ถ้าคนเรารู้สึกดีกับสิ่งต่างๆได้ แล้วเราจะมีความสุข ไม่ใช่ว่าถ้าเราได้อะไรที่คนเชื่อว่าถ้าได้สิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วจะมีความสุข ถ้าได้รับของขวัญแล้วจะมีความสุข แล้วจะทำให้เรารู้สึกดี มันเหมือนกับสองคำนี้ใกล้เคียงกันมากนะคะ แต่มันมีความต่างกันนิดนึง ถ้าจะพูดง่ายๆนิยามนะคะของคำว่า grateful หรือคำว่ารู้สึกดีเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ในปรากฏการณ์ที่เรียกว่าคนคนหนึ่งค่ะ เขามีมุมมองค่ะ กับสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยค่ะ กับสภาวะแวดล้อมรอบด้านเขาอะค่ะ ในสิ่งที่เขาเป็น ในสิ่งที่เขามี ในสภาพที่เขาเจอค่ะ แม้ว่ามันจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เขาสามารถที่จะรู้สึกดีกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ คนแบบนี้ค่ะ จะเป็นคนที่มีความสุข ลองพิจารณาตัวเราสิค่ะ หลายๆครั้งนะคะ เราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีมากเลยค่ะ อยู่ในห้องแอร์ที่เย็น มีน้ำที่พร้อม มีอาหารที่อาจจะเรียกว่าอร่อยนะคะ แต่คนบางคนค่ะ ก็จะรู้สึกว่าเขาไม่ได้รู้สึกดีอะ ดูเหมือนจะสุข หรือมันอาจจะสุขแค่ช่วงเวลาสั้นๆ และหลังจากนั้นแล้วค่ะ ความสุขมันเจือจางมันหายไป มันกลายเป็นว่ามันแสวงหาต่อ มันไม่เต็ม มันไม่เติม มันไม่จบสิ้นสักที เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะรู้สึกดีแบบดีจริงๆ หรือว่านั่งนิ่งได้จริงๆ มีความสุขจริงๆเนี่ย ไม่เกิดขึ้นเลยกับบุคคลคนนั้น เพราะมันไม่พอดีค่ะ เนื่องจากยังไม่ได้รู้สึกว่าดีพอ เมื่อเราไม่รู้สึกพอดี แล้วก็รู้สึกว่ามันยังไม่ดีพอ มันก็จะกลายเป็นว่าเราแสวงหาไปเรื่อย แสวงหาไปเรื่อย เพราะฉะนั้นเราจะไม่ค่อยเจอความสุขในเชิงที่เป็นความสุขยาวๆค่ะ เพราะความสุขของเราจะเป็นลักษณะแบบความสุขสั้นๆ ชดเชย หรือว่าใช้เพียงแค่เพื่อแบบมันเหมือนกับว่าเป็นแค่เปลือกๆภายนอก ที่คนส่วนใหญ่และคนไม่น้อยเลยนะคะ จะทำด้วยวิธีการหาทางออกของการแสวงหาความสุขแบบนั้น ก็เลยรู้สึกว่าตัวเองนั้นมันไม่เต็มอ่ะ เพราะว่าบุคคลนั้นค่ะ ยังไม่ได้เกิดความรู้สึกดี หรือว่ายังไม่ได้เกิดตัวของวิธีคิดค่ะ ของการฝึกตัวของความรู้สึกดีให้กับตัวเองค่ะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ฐานของเรานะคะ เราเริ่มเกิดการฝึกที่จะฝึกให้ตัวเองเกิดความรู้สึกดีได้ การฝึกความรู้สึกดีนั้นก็จะสร้างค่ะ ให้เราเป็นคนที่มีความสุขได้ ลองมาดูนะคะว่าถ้าคำที่ใกล้เคียงกับคำว่ารู้สึกดี แล้วก็มันสามารถสร้างให้ชีวิตของเรามีความสุขได้ มันจะมีคำว่าอะไรได้บ้างนะคะ คำที่ใกล้เคียงค่ะ กับคำว่ารู้สึกดีค่ะ ได้เนี่ย มันมีคำอะไรบ้าง ถ้าเราจะพูดง่ายๆเป็นภาษาที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันทั่วไป คำที่ใกล้เคียงนะคะ กับคำว่า grateful ค่ะ รู้สึกดีนั้นมันมีคำไหนที่ใกล้เคียงกันบ้าง ก็คือการที่เราบอกว่าเราสามารถชื่นชมใครสักคนได้ค่ะ มันเป็นพลัง มันเป็นแรงที่ขับจากด้านในอะค่ะ มันหมายถึงการที่เราแสดงความนับถือได้ค่ะ เรามีเมตตา เรา feel good ค่ะ มันเป็นความรู้สึกอะค่ะ ที่มันจะต้องปลุกจากพลังข้างในของเราออกมา เราสามารถชื่นชมค่ะ กับสิ่งภายนอก กับสิ่งที่เรามองเห็นค่ะ กับสิ่งที่เป็นณขณะปัจจุบันได้ค่ะ เวลาเราพูดคำว่า ฉันขอภาวนานะ ให้ แล้วนึกไปถึงคนรอบข้างไม่ใช่ภาวนาให้ตัวเองนะ ฉันขอภาวนานะ ให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น ฉันขอภาวนานะ ให้เขาผ่านช่วงเวลาที่แย่ๆ ต่อจากเนี้ยไปได้ แล้วก็ขอให้เขามีความสุขได้จริงๆ การที่เรามีความปรารถนาดี เราอยากจะอวยพรให้เขาเจอกับสิ่งดีๆนะคะ หรือเรามีจิตใจที่เป็นผู้ให้ค่ะ คำต่างๆเหล่านี้นะคะ ฉันอยากให้ สิ่งดีๆกับบุคคลอื่นนะคะ ดีใจจังที่ ฉันมีสิ่งนี้ มันมีความพอดีนะ นะคะ แล้วก็รู้สึกดีมากเลยที่มีสิ่งนี้ อย่างน้อยเนาะ การที่เรามีบุคคลคนนี้อยู่ข้างตัวเรา มันทำให้เรารู้สึกอบอุ่นมากขึ้น มันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีเพื่อนมากขึ้น การใช้คำใกล้เคียงกับคำว่า gratitude ที่เรียกว่าเป็นความรู้สึกดี ความรู้สึกชื่นชม ความรู้สึกขอบคุณแบบนี้เนี่ย มันเลยจะทำให้บุคคลคนหนึ่งค่ะ สามารถสร้างตัวเองให้มีความสุขได้ และเชื่อไหมคะว่าความสุขที่เกิดจากการที่เราสร้างตรงนี้ขึ้นมาค่ะ ไม่ใช่เกิดจากการที่นั่งเฉยๆ และนั่งรอคอยไปเนี่ย มันจะทำให้เราเกิดการเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ เพราะมันเป็นการขับเคลื่อนตัวเองค่ะ จากภายใน จากตัวของความรู้สึกของเรา จากเจตคติวิธีคิดของเราค่ะ ที่มีต่อสิ่งภายนอกต่อไป เพราะนั้นฝากไว้นะคะว่า อย่ามองแค่เรื่องของการหาและการแสวงหาค่ะ ที่จะเจอว่าอะไรที่จะมาเติมเต็มความสุขให้กับตัวเรานะคะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามค่ะ เราเริ่มต้นนะคะ บอกกับตัวเองค่ะ และรู้สึกดีกับตัวเองได้ค่ะ มันจะแทนที่นะคะ ความรู้สึกคาดหวังค่ะ ความรู้สึกที่เราต้องการในสิ่งที่เราไม่มี ไม่เป็น ไม่ได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกดีกับปัจจุบัน เริ่มให้ก่อนที่จะได้รับ เริ่มคิดมองในสิ่งรอบข้างที่เป็น ในสิ่งรอบข้างที่มี และอยู่กับสิ่งสิ่งนั้น ด้วยความรู้สึกดีได้ค่ะ ณ วันนั้นค่ะ เราจะมีความสุขกับชีวิตของเราได้มากขึ้นค่ะ คราวต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนรู้วิธีการที่เราจะก้าวออกจากความรู้สึกแย่ๆ ความรู้สึกธรรมดาของเรานะคะ ว่ามันจะมีขั้นตอนที่เราจะสร้างตัวเองค่ะ ให้เป็นคนที่รู้สึกดี มีความสุขได้อย่างไรนะคะ โดยเฉพาะค่ะ หลายคนเลยที่อาจจะรู้สึกว่าตัวเองนั้นเนี่ย การสร้างให้เกิดความรู้สึกดีมันยากนะ และเราก็ไม่เคยทำมาก่อนเลย อยู่ๆมันต้องทำขนาดไหนและทำอย่างไรค่ะ ติดตามต่อได้นะคะ ในคราวหน้าค่ะ สำหรับตอนนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ